มาเรามาดูวิธีทำกันเขาโจทย์
สั่งก่อนนะ
มันจะแข็ง
อ๋อมันจะแข็งมันจะแข็งแน่เห็น
เราต้องไปอัดกาว มันต้องอัดกาว
ลองดูเนาะ อันอันนี้นี่ปัจจัยแน่นเหมือนไอ้ตัวฮั่นเนาะ
แน่นเหมือนกันแต่ถ้ามันออกมานะมันจะเรียบมันต้องเอามาซักกับกำ
แน่นเหมือนกัน กะ อื
เอามาซักแล้วมันจะมันจะย่นเข้าหากัน
ม
มันจะย่นเข้าหากันแล้วก็
อืม
เอาไปรีดมันก็มันจะเรียบมันจะ
ก็จะได้แต่ละผืนเนาะ
กว่าจะได้แต่ละผืนเป็นเดือนนั่นแหละแม่นะมันแปลง
เจ็บเลยค่ะ
เก็บมันเหมือนที่คุ้มแล้วมันเนี่ยทุกวันร้อยสองร้อย ก็มาถึง วันสามร้อยนี่ถึงมาถึง วันสองร้อยก็ยังเหลือได้อยู่กับสู กว่ามันจะได้รอบนะโอ้ยผากวันหนึ่งวันหนึ่งนี่มันได้สิบเซนมาถึงนะ
อันนั้นต่อต่อแบบสักกระแป้งกี่แบบต่อ
คือตัวเยอะ จุกอีกอะ
ใส่กระแปงนี่มันถึงย่ำไปมันถึงย่ำเก๊กกักเก๊กกักเก๊กอืม
เปิ้นย่ำเอาเออถ้าเปิ้นย่ำเอามันเวยแก
อืม
มันเหมือนมีลวดลายด้วยเนาะ
มันไม่ได้ก้อนอย่างอีอืม
อันนี้ผ้าตีนจกยอดน้ำมือแต่แต่เลยเนาะ
อันนี้มันมือหรอใจมือแต่ละ
ใจมือทำ น้อยสอยอย่างนี้แหละ
งงอ่ะงงได้เป็นอ่ะสารไปสารมา
โอ้ได้สีนี่มันจะอยู่จุดไหนกับป้านะ ลายเนี่ยมันจะอยู่จุดไหน เนี่ย มันจะมีของมันเราเนี่ย
อย่างคนตัง
อันนั้นไปตักพี่สายเลยมั้ง
คนกรุงเทพมานะโอ้ยมันทำไมถ้าว่าแปลงละวะนะ
ก็เป๋งมาเป๋ง
อืม
มึงเนี่ยเอาคนเดียว
นั่นก็พี่
กว่าจะได้
นี่อย่าง
อีกอะ
มา
นี่อย่างมันถึงแปลงมันก็
จอยอย่างมันถึง
พ่ออีกเนี่ย
หันหรือยังอีก
แปลง
ไปมึงเนี่ยเอาคนเดียวอีกอะ
<laughs> ต้องใจเย็นเนาะ
ต้องใจเย็นมีสมาธิถ้ามันมีสมาธินี่ก็รู้
อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่สุด
ถ้าว่ามันรู้แน่รู้ไปก็มันเขาก็ปล่อยต่อไปได้ละเรื่อย
โอ้ ไข่เงี้ยว
ห้องน้ำเป็นงาน
สองพกคนละเกิงอ่ะ สองพกมาเอามาเลย
เอ๊ะสองเจ๊ท่านละเปีย
เออน่ะ
มันกลัวมาได้กลัวกลัวได้ซ่อมเพื่อนนะแก
ตอนนั้นน่ะจะได้แล้วไหน
โทรหาโทรหา
ห้องน้ำมีไหนก็ปี
ห้องน้ำเข้าในซอยน้อยนี่ มันกลัวได้ซ่อมเพื่อนนะแกเพราะว่าเราเราเป็นคนทำมาได้เราไม่ใช่เป็นเจ้ามันนี่นะ
อืม
อ๋อน้ำคู่กัน
โทรไปถามรถได้ก่อน
พระเจ้าเพิ่นขึ้นไปเฮาตั้งหนึ่งเพื่อก็บอกเฮาว่าลดได้ร้อยสองร้อยเพิ่นมีเฮา
พี่แล้วช่วงไหนที่เปิ้นเนี่ยกัน
พี่โทรหาแม่เลี้ยงแหละ
หลายๆบ้านอะ
ฮะ
ใครคนแจ้งเลยมือตั้งใจ
หรือว่าแล้วแต่หรือว่าวันนี้วันติดมันไปงานศพกัน
อ๋อวันนี้เพิ่นไปงานศพ
ก็ว่ามันอย่ามาเงียบ
พี่โทรหาแม่เลี้ยง
จะเพิ่นไปหมด
เนาะก็
ก้า
ฮะ
วัดป้อมีที่อยู่อ่ะ คนล้นวัดน่ะ
อันนี้ไข่มุดจับหรอ
ตามถ้าสองผืนนี้ขอเข้าห้องน้ำเลยสิ
อ๋อเข้าได้เลยพี่ตามสบายเข้าห้องน้ำ
กลัวอีตอนตะกี้ยังไม่ได้ซื้อแต่ก็เข้าไปแล้ว
อ่ะขอ อันนี้หน่อยครับเป็นไงครับมาแม่แจ่ม เย็นขนาดเนาะ
เจ้าเย็นหนาวขนาด
ครับ ไป
เดี๋ยวโทรถามก่อนเนาะ นะโทรหาเลยพี่นะเขารอในเพราะว่า
โทรถามดูดิ โทรถามพี่โทรถามแหละ
เพราะว่าเขาซื้ออันนั้นก่อนแล้ว
ได้บัดได้อีเนาะ
เจ้า นับสตางค์แล้วนะเปิดถ่าย
โอ้ยเอาละเด้อ
ขอโทษนะคะโดนแอบถ่ายค่ะปาปาลัสซี่
ม่วนแต่แต่
เพราะอันนี้ก็ซื้อแล้วไง อันนั้นก็สองผืนนะเนาะ
ช่วงเวลารองาน
ห้าพันสอง
ประชุมเพลิงศพ
ถ้า ถ้ากลุ่มนี้ไปไหนนะไอ้ถ้าบัดนี้แจกกระดาษมีสองอย่างก็ไปเนี่ย
ก็ ครับ
ถ้ารถไอ้มีคาราโอเกะไอ้จะหลาบเลย
เอารูปเจ๊คนดังก็จะฮื้อ
ถ้าถ้ามีคาราโอเกะมันก็โอ้ต้องถามก่อนเด้อว่า
เจ๊นะเพราะว่าอันนี้อันนี้ก็ซื้อนี่แล้วไงแล้วก็ได้
หมู่บ้านอย่างที่จะเหมาผมนี่ บอกซื้อ
อ่า
ส่งส่งไลน์ขึ้นข้างบนส่งคุณของ
อืม
ของ
อันนี้ใจสดหรือว่าคนละครึ่งครับ
ใจสด
ใจสดงดเชื่อ
มันติดแต่เปิดมาห้ามกระเสียงมันดังอ่ะ
มัน
เป็นวัดที่เป็นอยู่